สวัสดีครับ วันนี้บรรยายพิเศษเรื่องขลุ่ยเสียงนกนะครับ นกโพระดก นกโพระดก ขลุ่ยนกโพระดกจะจะไม่มีรูนิ้วให้ปิดนะครับ นกกาเหว่ามีสามรูนะครับสามรู อันนี้เหมือนขลุ่ยเลยนะครับ มีสามรู ต่อมาเป็นขลุ่ย นก กางเขนนะครับ นกกางเขน นกกางเขนก็จะต้องอใส่น้ำลงไปตรงนี้ให้ให้ท่วม ปลายหลอดที่อยู่ด้านในนิดๆนะครับ แล้วก็ อันที่สี่ไก่ครับ ที่จัดการยากที่สุดก็คือขลุ่ยไก่ เพราะว่า ไก่เนี่ยตัวนี้เป็นลิ้นของปี่ชวานะครับ ต้องอมีวิธีการจัดการทำให้ลิ้นปี่ชวาพร้อมใช้งานเหมือนกับเตรียมเป่าปี่เลยครับ ถึงจะมาเป่าขลุ่ยเสียงไก่ได้นะครับ ขั้นแรกครับขลุ่ยนกโพระดก โพระดกตามเพลงเนี่ยเขาจะร้องโฮกโป๊กนะครับ สองพยางค์ หลายๆครั้งนะครับ วิธีการเป่าเราก็จะเป่า หู ป๊ก เสียงนี้ ปิดโหกเปิดป๊ก ถามว่าถ้าเป่าไม่เป็นล่ะครับ นะครับจะไม่เป็นเสียงนะครับ จะดูป๊ก นะครับเสียงนี้นะครับ ต่อมา เสียงนกกระเหว่านะครับ สองพยางค์ตูว้าว ต้องปิดกลับมาด้วยนะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ปิดก็ไม่ดังนะครับอ่า ต่อมา นกกางเขนนะครับ ข้างในจะมีปลายหลอดทิ่มเข้าไปเนี่ยใส่น้ำท่วมนิดๆแล้วลองเสียงดูก่อน ถ้าน้ำน้อย ไม่เป็นเสียงนะครับ น้ำเยอะไปก็ล้นนะครับผม นะครับ เสียงนกกางเขนนะครับ ก็ใช้เสร็จแล้วก็ต้องเทน้ำทิ้งนะครับ แล้ว ผึ่งไว้ในที่ร่มอาจจะวางไว้นะครับ ให้น้ำเขาไหลออกหรือจนกว่าจะแห้งแล้วถึงจะเก็บนะครับ ไม่งั้นพังนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับ เสียงไก่เนี่ย เราแช่ลิ้นปี่เสร็จแล้วเนี่ย นะครับ วิธีการจัดการลิ้นปี่ต้องลงเป็นคลิปต่อไปหรือหาดูได้ตาม YouTube ก่อนนะครับ พอจัดการได้แล้วเสียบลิ้นปี่ตรงๆแล้ว เสียงไก่จะทำได้หลายเสียงนะครับ ไก่ขันเนาะเราทำเสียงไก่ขัน นะครับ อยู่ที่การสร้างสรรค์เสียงของผู้เป่าแล้วครับผม นะครับ ก็ ทีนี้ก็ต้องดูความเข้าใจในบทเพลงด้วยนะครับ ในการใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ แต่ละเสียงมีคุณลักษณะเฉพาะในการฝึกเป่านะครับ ก็ผู้บรรเลงก็ต้องฝึกให้ คล่องแคล่วนะครับ ถึงจะทำได้เสียงดีนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านที่ติดตามนะครับ ครูหนึ่งขลุ่ยไทยนะครับ ฝากผลงานไว้นั่นครับ ขอบคุณครับ